ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยนะฮะว่าจะมาขี่ จักรยานล้อโตนะครับ ความรู้สึกที่ขี่ก็คือ ตอนเข็นมันก็หนักแรงนะครับแต่พอขี่แล้วมันก็ ไม่หนักแรงอ่ะยกเว้นว่า หน้ายางมันโต หน้ายางมันโตมันก็หนืดๆหน่อย ปั่นไม่ค่อยไปนะครับ ลองจอดดูสิ นี่ ยี่ห้อเขา Meadow Wicked นะครับ เบาะยังไม่ได้ปรับเลยนะฮะเมื่อกี้ก็ ออกมาจากร้านยังไงก็ มาแบบนั้นเลย ขาตั้ง ยางมันใหญ่จริงๆนะ มัน4 นิ้วได้เนาะ4 นิ้ว มี7 เกียร์นะครับชิมาโน่7 เกียร์ V เบรก แล้วเป็นดิสเบรก ดิสเบรกหน้าเขา อันนี้ก็เป็นดิสหลัง ลายยางเหมือนกัน ตัวถัง ปั๊มไว้อย่างนี้ น่าจะเป็นอลู6061นะฮะ มีชุดเกียร์7 เกียร์ โทนี่ TX จานหน้าใบเดียวนะครับ เดี๋ยวขี่กลับไปส่งรถดีกว่า นะยืมเข้ามาขี่ น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าใครชอบนะ โอเค จานหน้าใบเดียว จานหลังตอนนี้ใช้ใบใหญ่รองสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะปั่นง่ายหน่อยไม่เปลืองแรงเท่าไหร่ ปั่นไปคืนรถเขาก่อน